อะแฮมอะแฮม กราบสวัสดีทุกคนนะครับ มาอยู่กับบัดดี้ลองภาคไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวหยุดภาคสี่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะมาลองตัวช้างให้ดูสักหนึ่งคลิปก็พอแล้วล่ะ อืมนี่ไง โอ้โห เคลียร์มาหมาดๆใช้ยูโกไม่แพ้เลย แล้วเราก็ได้ตัวมันมาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เลือกได้สามชุดนะครับ ขาว เขียว ไม่มีเขียวดิเหลือง โอ้โห ตัวละครตัวนี้ผมไปลองในโหมดฝึกแล้วนะครับ ไม่มี combo อะไรเลยครับทุกคน คือเป็นตัวที่แบบว่าต่อยต่อหมัดต่อหมัด ใช้หมัดเดียว ใช้หมัดเดียวอะไรประมาณนี้ครับ เตะหมัดเดียว ต่อยหมัดเดียว เน้นไปทางจับใส่ท่านะครับ กับความแรง นี่ไงเริ่มก่อนครับ บูซูซิบา ช็อตเข้าไป อื้อหือ โอ้โห อย่างแรงครับ หมัดหนักไหมทุกคน จ้วงเข้าไป โอ้โห ดูวิ่งก็ช้านะครับ นี่โอ้โหแต่สไลด์แรง เออนี่ อุ้ยโดนปั่นจักรยาน ไปล่างก่อนครับ นี่ช้างนะครับ ทุกคน เห็นเป็นช้างนะครับ ไม่ใช่เห็นเป็นอะไร นี่ไง อุ้ยอย่างแรงครับ คุยก็ไป อื้อหือเตะก็ไปทีครับ นี่โอ้โหซัดด้วยงาครับ ฟาดด้วยงวง โอ้โห โคตรแรงครับ เป็นตัวละครที่แรงเยอะที่สุดในเกมครับผมบอกเลยครับ พอไปล่างทีเวลาเดินในสะเทือนเลยนะครับ อึ๊บจับใส่ท่า นี่เป็นไง เน้นจับเว้ย มาตัวจับต้องเจอกับตัวจับตัดนี่ไงถีบ นี่ยันโคม ถีบเข้าไปอีก โอ้โหแปลงร่าง โอ้โห ภาคนี้ก็มีแปลงร่างแบบอำมหิตนะครับ นี่ไงชนเข้าไป ถ้าอันติ โอ้โห ไม่ติดนะครับ นี่ต่อยไปก่อนครับ ต่อยได้ทีละหมัดนะครับ ไม่มีคอมโบนะครับตัวนี้ อาศัยทุ่มเอา อื้อโอ้โหจับน็อกพื้น นี่ยันโคมเข้าไป ฟาดหางเข้าไป โอ้โห ทีละดอกหนักแน่นครับ ทุกดอก แต่ถ้าเจอตัวคอมโบผมว่าสู้ยากแน่เลยอะอย่างเช่นอีอีเมลเนี่ย นี่ทุ่มก่อนได้เปรียบ นี่ชิงความได้เปรียบมาเด้ มาสิจ้าหนูจับใส่ท่าต่อจับไม่ได้มันเตี้ย โอ้โหโดนคอมโบอื้อไปล่าง ช้างควิดควิดอื้อหือเหวียงงาเหวียงงาครับ โอ้โห นี่แต่กระดอกแต่กระดอก โดนคอมโบมัน ยูริโกะเหรอ พี่ช้างเดินทีสะเทือนเนี่ย นี่จับโอ้โหมืดอีกแล้วกู นี่ไงยันโคมไปก่อนครับ จับ ตัวมันเตี้ยไปนะนี่เหวี่ยงลงครับมีท่าเหวี่ยงหลายท่านะครับ ตัวนี้ประมาณสี่ท่าครับ นั่งทับครับ โอ้โห แตกครับใส่ปิ้นเมื่อกี้ <laughs> น้ำหนักเยอะเกิน ไป stage ต่อไปอู้บาโคดิวเจอกับความไวจะสู้ยังไงวะเนี่ย ขอทุ่มก่อนแล้วกันจะสู้ยังไงไม่รู้อ่ะอืม นี่ไงพี่ตุลต่อยเตะเข้าไปนี่ไม่เตะได้ทีละทีเห็นไหม นี่ลุกขึ้นมาแต่ก็แรงนะครับดูนี่เป็นไงโอ้แต่ละหมัดแปลงร่างมันแปลงร่างแบบอำมหิต เราก็เหวี่ยงไปก่อนครับนี่เอางาฟาด อาสติปุ้งโอ้โหเด้งขึ้นไปครับ ปังฟาดด้วยงวงครับโอ้โหบาคูริวครับติด แบนแตดครับอือ โอ้โคตรเถื่อน โอ้แม่งแรงจัดอันติ ขอจับหน่อยอลิสนี่ทับโอ้โหแบนครับอย่างนี้ <laughs> เคาะ นี่จ้วงเข้าไปอุ้ยเจอคอมโบสู้ยากว่ะ เหวี่ยงเข้ามาทับเข้าไปทีนี่ เป็น <laughs> ไง แบนแตด อื้ออื้อหืออุ้ยใจเย็นใจเย็นอื้อจ้วงเข้าไปนี่คอมโบได้แค่นี้แหละ ช้างกับเต่า <laughs> ตอนแรกกูไม่กูไม่คิดว่าจะเป็นช้างนะคิดว่าเป็นเต่าตอนแรก <laughs> ช้าเกิน <laughs> เออเหวี่ยงด้วยงาจับด้วยอันตินี่ดูอันติท่านี้แบสมาบอมครับปุ้มโอ้โห กี่แตกกระต่าย เหมือนจะโหดก็ดูดีนะครับ แต่ผมรู้สึกแปลกๆ โอ้เจอกับพี่ยูโกนะครับมหาเทพยูโกขอจับหน่อยอื้อทับเข้าไปด้วยน้ำหนัก สองร้อยโลโอ้ยโดนงัดชุดชะเหรอ เดี๋ยวมึงเจอช้างตกมัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ตีไปล่างก่อนวิ่งทีสะเทือนนะบังบังบังเลยเอื้อมเอื้อมเอื้อมเลย โอ้โหเครื่องสามพันนะพี่ โอ้ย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 โอ้มึงจะต่อยกูใครขนาดนั้นกูต่อยมึงได้ทีละหมัดนี่ไง นี่เหวี่ยงเข้ามาจับ โอ้ยใจเย็นพี่ยูโกโอ้โหมันพิ้วนี่ฟาดในงวง จับด้วยอันติเด้งขึ้นไปโอ้โห ฟาดบังโอ้โห อือหือ พลังช้างสารโอ้โหเจอกับเฉินรองนะครับ มันฉกไปแล้วโอ้โหคอมโบ ไม่กลัวเว้ยนี่ไง อุ้ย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  stage เจ็ดนี่มันโหดจริงๆ ใจเย็นใจเย็นพี่เฉินรอง ยอมมาครับพี่ยอมมาครับพี่ โอ้ยแปลงร่างกดกูอีกโอ้โห ความช้านี่เป็นปัญหาอย่างหนักเลยนะครับกันยังกันไม่ทันอ่ะ เออนี่ไงโอ้ยตอนนี้ต้องให้มันว่ะ น่าจะแพ้นะครับ โอ้ยปาดร่าง ไม่ไหวว่ะแม่งคอมโบไวจัดจนลอง stage เจ็ดก็ด้วยครับกดคอนนั้นมาสู้ใหม่นะครับขอโอกาสแก้มือหน่อยนะ ยังไงก็มารีวิวให้ดูนะครับแพ้ก็ช่างหัวมัน ทับไปก่อนครับ ใจเย็นนี่โอ้โหฮือฮือ combo combo โอ้จะเตะสิบสี่ตีนกูนี่ไงจับก่อน <laughs> เตะสิบหกตีนเหรอเพื่อน ฮะ พี่ช้างแป่นๆนี่ไงเตะล่างเตะล่างเป็นไงโอ้ยโคตรขัดตาชิบหาย <laughs> เวลาเล่นต่อยได้ทีละหมัดเนี่ยแม่งอึดอัดใจมาก ไปล่างแบบอำมหิตมาทำอะไรได้ไหมอื้อโอ้ย นี่ท่าจับ ทุ่มขึ้นไปแบ็กซ์มาบอมโอ้โหโคตรแรงครึ่งหลอด โอ้โห เป็นไงชนะห้องอื้อจับนั่งทับไปเรียบร้อยครับกระดูกหักก๊อป โอ้โห โคตรแรงครับท่าไม้ตายของช้าง มาถึง stage สุดท้ายนะครับนี่คือบอสของเกมนะครับนกฟีนิกซ์ครับหรือว่าแพนกวินนั่นเอง <laughs> มันแปลงร่างได้สองร่างนะไอตัวเนี้ยอุ้ยโอ้โห มันมีร่างนกฟีนิกซ์กับร่างนกแพนกวินนะครับโอ้โหแล้วมันก็แปลงเป็นนกฟีนิกซ์ครับ ชิปหอกแล้วโอ้โดน ulti โอ้ โดนสูบพลังโอ้โหแรงกว่ากูอีก ทำไมมือแรงขนาดนั้น โอ้ยโดนจับ โอ้โห ทีเดียวโอ้ทำไมมันโหดเหี้ยมอย่างนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับแพ้แบบงงๆมาขอแก้มือหน่อยมึง กูแพ้มึงได้ไงนี่กูยังงงอยู่เลยเมื่อกี้กูโดนแบบอะไรสองทีแตกอื้อจ้วงเข้าไปโอ้ยไปล่าง เป็นช้างแป่นๆ นี่ไงพุ่งเข้าไปขอ ulti บ้างดิ อืมอืมขอ ulti หน่อยอื้อนี่เวียงควิด เด้งขึ้นไป ฟาดไปทีนึงโอ้โหติดแมปครับเรียบร้อย <laughs> โดนไปทีเดียวมันก็เละชัวร์เลย แรงเหมือนกันเว้ย นี่เป็นฉากจบนะครับ เหมือนภาคนี้จะเน้นไปทางแอนิเมชันนะครับเอ้ยอนิเมะพูดผิดนะ มันเป็นฉากอนิเมะเนี่ยเยอะมากเลยตอนที่ผมเล่นยูโกก็เป็นฉากพวกนี้นะครับเป็นอนิเมะการ์ตูนบัดดี้ลองนะครับ โดยส่วนตัวภาคนี้ก็ยังงงๆเลยครับยังเล่นไม่เป็นด้วย ที่เอามาเล่นให้ดูเนี่ยเพราะว่าผมอยากรีวิวช้างให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะภาคเนี่ยมันเป็นภาคก่อนภาคสี่ คือผมไปเล่นภาคข้ามข้ามภาคไปไงไปเล่นภาคสี่ก่อน ก็จบไปนะครับสำหรับฉากจบเมื่อกี้ เคลียร์ตัวช้างไปก็น่าจะได้นกฟีนิกซ์มานะครับเท่าที่ผมไปอ่านในพันทิป ได้ตัวนกเมื่อกี้มาพอใช้ช้างเคลียร์นะ อืมจบแล้วครับ โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวช้างทุกคนมีความเห็นว่าไงนะตัวมันค่อนข้างที่มันแบบแปลกๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะต่อยแบบหมัดเดียวหมัดต่อหมัดอย่างเงี้ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับโดยส่วนตัวก็ให้คะแนนแค่ห้าทับสิบแล้วกันครับ เพราะผมเล่นไม่เป็น <laughs> ไปดูนกฟินิกซ์ดีกว่าครับอืมได้มาแล้วนี่ไงอยู่ข้างๆกันเลยใกล้ๆกาโด โอเคนะครับงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ